สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ มาอยู่กับผมไอ้ลูกปลากันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กันที่ค่ายโจ๊กเกอร์กันอีกเช่นเคยนะทุกคนนะมาย้อนวันวานกันอีกสักเกมแล้วกัน พอดีผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งนะครับเฮ้ยพี่มันมีเกมหนึ่งเกมในตำนานของค่ายโจ๊กเกอร์ ที่สมัยก่อนคนเล่นเยอะๆนะครับ ก็คือ <coughs> เกมแปะแมวนะทุกคนนะ เกมนี้เขาเรียกกัน แบบติดปากชื่อเกมว่าแปะแมวนะครับ วันนี้ก็กลับมาจัดย้อนวันวานกันอีกสักเกมแล้วกันนะทุกคนนะสำหรับทุนวันนี้ก็ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับผม มา ทุนเยอะขนาดนี้ไม่ต้องสงสัยว่าไปเล่นค่ายไหนแตกมา ใครที่ติดตามช่อง <laughs> ก็ไปดูคลิปไม่ครบจะได้รู้ว่ามาจากคลิปไหนนะทุกคนนะ ไม่บอกแล้วกันนะ เสียงเกมมันดังยังวะ มามามาแปะ เบ็ดสุดสุดได้เท่าไหร่สามพันเจ็ด ห้าร้อยไปก่อน เบาๆเบาๆ โอ้ได้ยินเสียงเกมนี้แล้วแบบ คิดถึง สมัยก่อนว่ะ สี่ห้าปีก่อนนะได้โคตรได้ feel เลย แปะแมว <coughs> auto ดีกว่าทุกคน ขี้เกียจปั่นมือ ไปสี่สิบหมุน ไม่แนะนำให้ทำตามนะทุกคนนะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เออคือบางคนแบบ คอมเมนต์ในคลิปโลมานะว่าแบบโหดูทรงเล่นโลมาไม่เป็นนะ คือกดข้ามทำไมปล่อยให้มันไหลบ้างก็ดีอะไรเงี้ย วิ เข้าไปเนี่ย <coughs> คือที่ผมกดข้ามไม่ใช่เพราะอะไรนะเว้ยเนี่ยทำผมทำแบบเนี้ยเนี่ยกดปั๊บแล้วกดข้ามเลย กดปั๊บแล้วกดข้ามเลยอะไรเงี้ย คือผมอยากให้มันไปเร็วๆเว้ย คือมันไม่เกี่ยวว่าเล่นเป็นไม่เล่นเป็นนะ คือ มันไม่เกี่ยวเลยนะ คนเล่นเป็นมันจำเป็นต้องแบบเขาเรียกว่าอะไร ต้องปล่อยให้มันไหลแบบชิวๆอย่างนี้เหรอ เนี่ยคนเล่นเป็นต้องปล่อยให้มันไหลดูไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ คือสำหรับผมอะ <coughs> ผมอยากให้มันไปเร็วๆเพราะว่าไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะทุกคนนะ เวลาอัพโหลดมันก็นาน ผมก็เลยต้องกดข้ามไปแบบเล่นแบบเร็วๆอะ คือแอนิเมชันมันช้านะค่ายโจ๊กเกอร์เนี่ยดูดิ กว่าจะจบแต่ละ combo เนี่ย มันนานนะผมก็เลยเนี่ยกดข้ามกดข้ามอย่างเดียวเลย <coughs> ผมว่ามันมันไม่เกี่ยวว่าเล่นเป็นเล่นไม่เป็นนะ คือผมก็ไม่ได้ว่าเขาหรอกนะว่าแบบ ที่ว่าผมอุ้ยเชี่ยมาว่ะ ฮันแน่กำลังดูคลิปมันๆอยู่ใช่ไหมล่ะขอขัดจังหวะหน่อยละกันวันนี้มีเรื่องประชาสัมพันธ์นะทุกคนนะพอดีช่องช่วงนี้โดนแบนบ่อยลงคลิปไม่ได้นะครับผมก็ฝากไปกดติดตามช่องสำรองทั้งสามช่องผมด้วยนะทั้งหมดผมจะมีอยู่สี่ช่องช่องหลักหนึ่งช่องคือไอ้ลูกปลาช่องนี้นะครับแล้วก็ช่องสำรองมีไอ้ลูกปลา เอ็กซ์ สอง มีไอ้ลูกปลา U-turn แล้วก็ช่อง U-turn เอ็กซ์ สอง ใครที่ยังไม่ไปกดติดตามผมฝากกดติดตามหน่อยนะเผื่อช่องนี้โดนแบนแล้วก็ลงคลิปไม่ได้จะได้ตามหากันเจอนะไปดูคลิปช่องสำรองได้เพราะว่าช่องสำรองผมก็ลงคลิปทุกวันนะเผื่อใครอยากดูแบบคลิปจุๆใจแบบเบิ่มๆนะผมลงให้ดูทุกวันแต่บางช่องอาจจะลงบ้างไม่ลงบ้างสลับกันไปนะทุกคนนะใครที่ไม่รู้ว่ากดตรงไหนกดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับแล้วก็มันจะมีช่องขึ้นมาให้เรียงกันอย่างนี้เลยกดติดตามให้ครบทุกช่องนะทุกคนนะไปมาประชาสัมพันธ์แค่นี้อ่ะเผื่อใครกดหน้าโปรไฟล์ไม่เป็นเดี๋ยวผมจะขึ้นตัว ไอ มุมขวาบนนะครับมันก็จะขึ้นช่องมาเหมือนกันนะทุกคนนะไปละมาแจ้งข่าวแค่นี้ลุยกันต่อ <coughs> เฮ้ยเสียงหลงเลย คือผมไม่ได้ว่าเขาเลยนะว่า ว่าผมเล่นไม่เป็นหรืออะไรเงี้ยคือผมผมเข้าใจนะ บางคนมันเล่นอย่างนั้นจริงๆ คือบางคนอาจจะคิดว่าเป็นสูตรหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะ แต่สำหรับผมมัน มันไม่มีสูตรหรอก สูตรเดียวที่มีคือสูตรรูเตี๋ยวเท่านั้นแหละสำหรับผมนะ ไปครับสิบ free spin พูดเยอะละ ขอให้ทองพันช่างทีเถอะวะ คิดถึงแอนิเมชันเก่าๆแบบนี้จังวะ ทองพันช่างสวย แม่งเอ้ยไม่มีตัวเชื่อมว่ะทุกคน ไม่มีตัวเชื่อมแถวกลาง โอเคได้อ่างเปา เบ็ดห้าร้อย ต้องไก่ว่ะจังหวะนี้ต้องไก่ทองว่ะ ไก่ทองสยองกึ๋ม โอ้โหไก่ไม่ลง เรื่อยๆเรื่อยๆผมบอกเลยเรื่อยๆฟรีเกม แปะแมว แม่งไม่มีไก่ลงสักดอกเลยว่ะทุกคน ขอไก่สักตัวเพื่อน โอ้โหมีแต่ส้มประทัดอั่งเปา ลงอะไรเนี่ย ประทัดอันเดียว นี่ไงไก่ สวยจัด สี่พันหกหมุนสุดท้ายครับมา โอเค ได้เพิ่มมาอีกกระตึ้งหนึ่ง สามพันห้าโอ้โหจัดไปสองหมื่นเก้าครับ เหี้ยแต่แมวแม่งมาว่ะไม่ได้เล่นนาน แต่ค่ายโจ๊กเกอร์ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่แบบ ตึงมือนะ ผมว่าทุกคน ที่เล่นเป็นแรกๆนะต้อง ต้องมาโดนค่ายนี้อ่ะ หลายๆคนที่เล่นแบบครั้งแรกอ่ะ มันต้องเคยผ่าน เอ็ก โอ โจ๊กเกอร์มาก่อนแหละนะ ผมเพิ่ม bet หน่อยแล้วกันวะทุกคน เฮ้ยผมยังไม่กดอันนี้เลยดีกว่า มันยัง auto อยู่เลยเมื่อกี้ พันสองแล้วกันไป มาปั่นมือครับรอบนี้ ผมกดข้ามผมต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะใครที่ชอบดูแบบไหลๆก็ ก็ ยังไงอะก็ดูไปเถอะ คือผมเน้นเร็วไง ไม่ได้ว่างทั้งวันนะครับ ดีๆดีเพื่อนดีๆดี หรือว่าจะปั่น auto ดีวะ ปั่นมือแม่งดูไม่ค่อยเข้าข้อเท่าไหร่เลยวะทุกคน หกพันสอง free game อีกครับ free game นี่ผมว่าน่าจะได้เรื่องอยู่นะ ถ้าได้ free game อีกสักรอบนี่ เลิกได้เลยอะ สองพันเจ็ด คือหลายๆคนที่ชอบเล่นค่ายโจ๊กเกอร์นะ ส่วนใหญ่เขาก็จะบางคนก็ชอบแบบมาล่ารางวัลพวก Grand พวก Major เนี่ยรางวัลขวาบนเนี่ย เผื่อใครยังไม่เคยเล่นนะครับ เพราะว่ามีหลายๆคนยังไม่เคยเล่นเว้ยค่ายโจ๊กเกอร์ แต่คนยุคเก่าๆนี่น่าจะเคยเล่นกันมาเยอะแล้ว แต่ถ้าแบบเก่ากึกจริงๆนะเป็นพวกจะเป็นพวก G Club พวกอะไรเงี้ย อันนี้แม่งโคตรเก่าเลย G Club เนี่ย พวกพุซซี่พวกเอ่อ เก้าหนึ่งแปดคิดอะก็เก่า รุ่นเก่ารุ่นเดอะทั้งนั้นเลย เกมพวกนั้นมันรุ่นใหญ่รุ่นโตแล้วไม่รู้ว่าทุกวันนี้มันยังมีให้เล่นอยู่หรือเปล่านะพวก G Club พวกอะไรเงี้ยแต่ว่าเก้าหนึ่งแปดคิดอะมีบางเว็บก็มี พุซซี่อย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันยังมีให้เล่นอยู่หรือเปล่านะทุกคนนะ ทุกวันนี้น่าจะล้มหายตายจากไปแล้วมั้ง กูเล่นไปเล่นมากูลงมาเท่าทุนซะงั้น ผมว่าต้องเปิด auto แล้วว่ะทุกคน ปั่นมือไม่ไม่เข้าเลย อาสิบหมุน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอใส่เทอร์โบเลย อาสิบหมุนไป ไปกันแบบเทอร์โบเลยนะท่านผู้ชมนะ อืม ขอสัก free game หนึ่ง bet พันสอง แต่เอาจริงอยากเล่น bet สามพัน เหมือนโลมาอยู่นะทุกคนนะ ถ้าเข้าทีผมว่าน่าจะจุกนะ เฮ้ยผมว่าลองหน่อยดีกว่าวะ สองพันห้าสองพันห้ามันได้สองพันห้าสามพันไม่ได้นะมันไม่เหมือนกันอะ ไป <laughs> สยองแน่ หมายถึงกูเนี่ยสยองแน่ ผมบอกเลยนะถ้าเข้า free game นะ เตรียมตัวรับแรงกระแทกแค่นั้นแหละ เตรียมตัวลุกอะ ถ้าเข้า free game ผมเตรียมตัวเลิกเลย แต่แม่งจะเข้าหรือเปล่าแค่นั้นแหละผมว่าน่าจะเข้ายากนะเราเข้าไปแล้วรอบนึง อือหือไม่เหลืองยังวะ bet สองพันห้ากู ไปเล่นโจ๊กเกอร์ไอไปเล่นโลมาดีกว่าไหมเนี่ย เชี่ย เอาดี สัก free game เถอะ สัก free game เถอะกูขอละ ทำไมได้แต่ combo แบบถูกๆวะเนี่ย โอ้ไม่ไหวว่ะ หมดสิบสาม spin นี้ผม อาจจะลด bet เอ้า free game อีกเชี่ยเอาว่ะ ได้ไปเอาคืนละเฮีย มา แปะแมวครับ <laughs> free game bet สองพันห้าครับ เตรียมตัว let's go ไป เฮียเอาเทอร์โบออกว่ะ สองหมื่น โอ้เมื่อกี้ไม่มี combo เฮ้ย ขาด combo ไปหมุนหนึ่งนี่ขาดรายได้ไปเลยเจ็ดแปดพันเลยนะ มาดิครับเท่าไหร่ หมื่นหกเก้าร้อย ไม้นี่ผมเลิกครับได้ไก่ด้วย เสร็จชาติได้ไก่มันมาแบบ มันไม่เชื่อมลายกันเนาะทุกคนเนาะ เลยได้น้อยนะครับ เนี่ยมันได้แค่สองสองช่องเนี่ย คือมันได้สามช่องไปเนี่ยจะดีมาก เชี่ยกำไรเท่าไหร่วะเนี่ยกำไรเยอะเนี่ย อีกสามสปิน บอกเลยล้านแสน เชี่ย โอ้โหเหรียญทองไฟออฟคาย ไอ้โจ๊กเกอร์ว่ะ ค่ายในตำนานหมุนสุดท้ายอย่าว่า ขอแพงๆโอ้ไม่แพงเท่าไหร่ว่ะทุกคน อู้ถ้าได้หัวไชเท้านี่ตึงนะ ถ้าได้หัวไชเท้าอ่ะ แสนหกครับทุกคน ผมเลิกเลยละกันไอ้เหี้ยค่ายโจ๊กเกอร์แม่งมาจัด จะกรู ใครจะอยู่ก็อยู่นะผมลุกแล้ว ไอ้เหี้ย ไปเล่นโลมาก็แตก มาแปะแมว วัดใจ bet สองพันห้าครับตอนแรกผมจะ ผมจะลด bet แล้วนะเว้ยถ้าถ้า auto spin หมดนี่คือพอละคือจะลด bet ลงมาเหลือพันสองร้อยห้าสิบละ แม่งเสือกเข้าฟรีก่อนผมบอกแล้วถ้า bet สองพันห้าเข้าฟรีทีเดียวผมได้ลุกอะ เลิกเลย จบจบครับง่ายๆว่ะค่ายโจ๊กเกอร์เคี้ยวหมูวันเนี้ย ไปอยู่กับค่าย พี จี ตั้งนานก็ไม่น่าเลยวะ คือค่าย พี จี ช่วงนี้ผมผมงดเล่นอาทิตย์หนึ่งนะทุกคนนะอาจจะไม่ได้เล่น ประมาณ เจ็ดแปด วันเลยอะ ไม่ไม่ไม่อยากไปเจอมันเลย เล่นทีไรโดนตลอดเลยไม่ว่าจะกี่เกมกี่เกมนะครับ โอเคอย่างอย่างน้อยเราก็มาแตะค่ายอื่นอยู่นะทุกคนนะ ไปเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปละบ๊ายบาย